สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องเวลานะคะ ขอเชิญทุกคนรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ โดยเวลานะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อหลักๆนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง การบอกเวลาและระยะเวลาค่ะ สอง ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลา และ สาม การนับและการเปรียบเทียบศักราชแบบต่างๆค่ะ
หัวข้อที่หนึ่ง การบอกเวลาและระยะเวลา การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีใช้เครื่องหมายมหภาคหรือทวิภาคคั่นกลางระหว่างนาฬิกาและนาที เช่น สิบห้าจุดสามศูนย์ น หรือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อ่านว่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ครูจะให้นักเรียนทุกคนลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ เฉลย หกนาฬิกาสี่สิบห้าวินาที การบอกระยะเวลา ระยะเวลาหมายถึงช่วงเวลาต่อเนื่องจากเวลาหนึ่งถึงอีกเวลาหนึ่ง ใช้เครื่องหมายทวิภาคคั่นกลางระหว่างชั่วโมง นาที และวินาที ใช้คั่นกลางระหว่างนาทีและวินาที เช่น สองนาทีสี่สิบห้าวินาที อ่านว่า สองนาทีสี่สิบห้าวินาที ใช้คั่นกลางระหว่างชั่วโมง นาที และวินาที เช่น สามชั่วโมงสิบสี่นาทีสามสิบสองวินาที อ่านว่า สามชั่วโมงสิบสี่นาทีสามสิบสองวินาที
ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลานะคะ นักเรียนพอจะทราบความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลาอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวัน หนึ่งเดือนเท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หรือสามสิบเอ็ดวัน หนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือน หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหกวันค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ถ้าข้อสอบไม่ได้ระบุว่าเป็นเดือนใดปีใดให้ยึดหลักต่อไปนี้คือ หนึ่งเดือนเท่ากับสามสิบวัน หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวัน หนึ่งปีเท่ากับห้าสิบสองสัปดาห์ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลาแล้วคุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ คือ สองชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีคะ ให้นักเรียนมาดูเส้นเวลานะคะ ในเส้นเวลาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เราก็จะลากเส้นจาก ศูนย์ ไปยัง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ หกสิบ นาที จากนั้นก็ลากจาก หนึ่ง ชั่วโมงไปยัง สอง ชั่วโมง เราก็จะได้เพิ่มอีก หกสิบ นาทีนะคะ เท่ากับว่า สอง ชั่วโมง นำ หกสิบ นาที มาบวกกับ หกสิบ นาที หรือ สอง คูณกับ หกสิบ นาทีค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ
การนับและการเปรียบเทียบศักราชแบบต่างๆนะคะ หนึ่ง ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษค่ะ ทศวรรษนะคะ คือช่วงช่วงเวลาในรอบ สิบ ปี เริ่มนับตั้งแต่เลข ศูนย์ จนถึงเลข เก้า ค่ะ นิยมใช้ในคริสตศักราชนะคะ ตัวอย่างเช่น ทศวรรษที่ หกสิบ เริ่มนับในช่วงเวลาคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ศตวรรษนะคะ ศตวรรษคือช่วงเวลาในรอบ หนึ่งร้อย ปี เริ่มนับตั้งแต่เลข หนึ่ง จนถึงเลข หนึ่งร้อย ค่ะ นิยมใช้ในพุทธศักราชและคริสตศักราชค่ะ ตัวอย่างเช่น พุทธศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด เริ่มนับในช่วงเวลาพุทธศักราช สามพันหนึ่ง จนถึง สามพันหนึ่งร้อย ค่ะ สหัสวรรษนะคะ คือช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี เริ่มนับตั้งแต่เลข หนึ่ง จนถึงเลข หนึ่งพัน ค่ะ ตัวอย่างเช่น พุทธสหัสวรรษที่สอง เริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ค่ะ จนถึง สองพัน ค่ะ การเปรียบเทียบศักราชในระบบต่างๆนะคะ หนึ่ง พศ จะเท่ากับ มศ หรือมหาศักราช บวก หกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างเช่น มศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวก หกร้อยยี่สิบเอ็ด จะเท่ากับ พศ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สอง พศ จะเท่ากับ จศ หรือจุลศักราช บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวอย่างเช่น จศ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จะเท่ากับ พศ สองพันห้าร้อยเอ็ด ค่ะ สาม พศ จะเท่ากับ รศ หรือรัตนโกสินทร์ศก บวก สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างเช่น รศ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ จะเท่ากับ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ สี่ พศ จะเท่ากับ คศ หรือคริสตศักราช บวก ห้าร้อยสี่สิบ สาม ตัวอย่างเช่น คศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บวก ห้าร้อยสี่สิบสาม จะเท่ากับ พศสองพันหกสิบสาม ค่ะ ห้า พศ จะเท่ากับ ฮศ หรือฮิจเราะห์ศักราช บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัวอย่างเช่น ฮศห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จะเท่ากับ พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ค่ะ และนี่คือแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำจำนวน สิบ ข้อนะคะ นี่คือเฉลยของแบบฝึกหัดนี้นะคะ
ตัวอย่างข้อสอบสองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างข้อสอบจาก โอเน็ต นะครับ ถามว่าแดงไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ โดยพวกเขาวางกำหนดการไว้ว่าจะเล่นน้ำเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เล่นสร้างปราสาททรายหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที พักรับประทานอาหาร สี่สิบนาที และเล่นฟุตบอลชายหาดหนึ่งชั่วโมง ถ้าพวกเขาต้องการทำกิจกรรมทั้งหมดให้เสร็จไม่เกินเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พวกเขาควรไปถึงชายหาดอย่างช้าที่สุด ไม่เกินเวลาใด ช้อยที่หนึ่งนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบนาที ช้อยที่สอง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ช้อยที่สาม สิบสองนาฬิกา และช้อยที่สี่ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเฉลยข้อนี้นะครับก็คือ ช้อยที่หนึ่งนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ มากันต่อนะครับที่ตัวอย่างที่สอง ข้อสอบทีเด็ดนะครับ ซึ่งโจทย์นะครับได้ถามว่าข้อใดเป็นเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาที่เข็มยาวกับเข็มสั้นทำมุมกันเป็นมุมแหลมนะครับ ซึ่งช้อยของเรานะครับในข้อสอบตัวอย่างทีเด็ดนะครับมีด้วยกันห้าช้อยนะครับ ช้อยที่หนึ่ง หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาที สองนะครับ สามนาฬิกา ข้อสามนะครับ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ข้อสี่นะครับ หกนาฬิกา และข้อที่ห้านะครับ เจ็ดนาฬิกา ซึ่งคำตอบของเราก็คือ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ